เคยเป็นไหมทุกคน ถ้าอยู่ที่ไทยคิดอะไรไม่ออกก็คงอยากกินผัดกะเพรา แต่พอมาอยู่ญี่ปุ่นคิดอะไรไม่ออกสุดท้ายไปจบที่ร้านซูชิตลอดเลยค่ะ มีทั้งมากุโร่แล้วก็นี่จะเป็นซูชิไข่หวานนะคะทุกคน จะมีข้าวห่อสาหร่ายแล้วก็นี่ค่ะ ข้าวหน้าแฮมเบอร์เกอร์จิ๋วนะคะทุกคน ตัวนี้จะเป็นไข่หวานนะทุกคน แล้วเขาแช่เย็น แช่มาเย็นๆ อร่อยดี ปลาสีแดงเป็นมากุโร่นะทุกคน แต่สีชมพูไม่มั่นใจไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไร แต่เขาเสิร์ฟมาให้ก็กินๆไปเถอะ อันนี้จะเป็นกุ้งหวานนะคะทุกคน หลายคนชอบบอกว่าซูชิมีวิธีกินแบบนั้นแบบนี้ดูของเรา แบบว่าทุกอย่างรวมกันในจานเดียวจบ เออ เป็นคนง่ายๆคิดอะไรง่ายๆ
โอ้パパわさびがないね。
สุดท้ายเดี๋ยวมันก็ไปรวมกันอยู่ในท้อง
ここは。
ไปกินกันเลยค่ะทุกคน